สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะวันนี้บทเรียนออนไลน์ของครูกบนะคะเราจะมาเรียนในเรื่อง เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ อ่าอันนี้ก็คือข้อมูลของคุณครูสมบุญรายประดิษฐ์นะคะตำแหน่งครูนะคะวิชาเอกภาษาไทยนะคะ อ่ะ เครื่องหมายวรรคตอนนะคะเครื่องหมายวรรคตอนคืออะไรนะคะเรามาเรียนรู้พร้อมกันนะคะเครื่องหมายวรรคตอนคือเครื่องหมายที่ใช้เขียนกำกับคำ กลุ่มคำประโยคหรือข้อความให้เด่นชัดนะคะเพื่อให้อ่านได้อย่างถูกต้องและช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจความหมายได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น นะคะอ่ะเรามาเรียนรู้เครื่องหมายแรกกันก่อนนะคะเครื่องหมายแรกมีชื่อว่าสัญญาประกาศนะคะอันนี้ก็คือ รูปร่างลักษณะของเครื่องหมายสัญญาประกาศนะคะ ใช้ขีดไว้ใต้คำหรือข้อความที่สำคัญนะคะ เพื่อเน้นให้ผู้อ่านสังเกตเป็นพิเศษ นะคะอ่ะอันนี้ตัวอย่างนะคะสีแดงๆก็คือตัวอย่าง ที่เขาขีดไว้ก็คือข้อความ ที่เน้นนะคะเป็นพิเศษ นะคะต่อไปเครื่องหมายต่อไปนะคะเครื่องหมายนี้มีชื่อว่า บุพสัญญานะคะอันนี้ก็คือลักษณะของเครื่องหมายบุพสัญญานะคะ เครื่องหมายบุพสัญญาจะใช้แทนคำ หรือข้อความที่อยู่บรรทัดบน เพื่อไม่ต้องเขียนซ้ำอีกแต่เวลาอ่านต้องอ่านซ้ำคำ หรือข้อความข้างบนนั้นด้วยนะคะ ถ้าเป็นคำเดียวหรือเป็นข้อความไม่ยาวนัก ให้ใส่เครื่องหมายหนึ่งตัว แต่ถ้าเป็นข้อความยาวจะใส่เครื่องหมายเกินหนึ่งตัวก็ได้ นะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะอันนี้คือตัวอย่าง นะคะ สีแดงๆนี่ก็คือตัวอย่างของการใช้เครื่องหมายบุพสัญญานะคะ ต่อไปเครื่องหมายต่อไปเรียกว่า ไปยานน้อยหรือไปยานน้อยเปยยานน้อยก็ได้นะคะเรียกได้สองแบบนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องหมายนี้จะใช้ละคำที่รู้กันดีแล้วโดยละส่วนท้ายไว้เหลือแต่ส่วนหน้าของคำพอเป็นที่เข้าใจ นะคะอ่ะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะอย่างเช่นกรุงเทพเนี่ยมีเครื่องหมายไปยานน้อย เวลาอ่านเราอ่านคำเต็มก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเอง หรือใช้ละส่วนท้ายของวิสามานยนาม ซึ่งได้กล่าวมาก่อนแล้วอ่ะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ต่อไปเครื่องหมายต่อไปเรียกว่า อัศเจรีนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ ใช้เขียนหลังคำวลีหรือประโยคที่เป็นคำอุทานนะคะ ก็คือเขียนหลังคำที่อุทานอาการตกใจหรืออาการดีใจเสียใจนะคะจำเป็นต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีตามหลัง นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่าง หรือใช้เขียนหลังคำเลียนเสียงธรรมชาติเพื่อให้ผู้อ่านทำเสียงได้เหมาะสมกับเหตุการณ์ในเรื่องนั้นๆนะคะ เช่นเสียงโครมเปี้ยงอย่างนี้นะคะ ก็คือจำเป็นจะต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีตามหลังนั่นเอง นะคะ เครื่องหมายต่อมามีชื่อว่าปรัชนีนะคะ อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาของเครื่องหมายปรัชนีนะคะ ใช้เมื่อสิ้นสุดความหรือประโยคที่เป็นคำถาม อ่าเช่นทำไมเธอถึงมาโรงเรียนสาย นะคะ ถ้ามีประโยคถ้าลักษณะเป็นประโยคคำถามจำเป็นจะต้องมีเครื่องหมายปรัชนี นะคะ หรือเรียกเรียกง่ายๆว่าเครื่องหมายคำถามนั่นเองนะคะ หรืออาจจะใช้หลังข้อความเพื่อแสดงความสงสัยหรือไม่แน่ใจ มักจะเขียนอยู่ในวงเล็บนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่าง ต่อมาเครื่องหมายต่อมาเรียกว่าวงเล็บหรือนคริขิตนั่นเองนะคะ จะใช้กันข้อความที่ขยายหรืออธิบายไว้เป็นพิเศษ เพื่อช่วยให้เข้าใจข้อความนั้นได้อย่างแจ่มแจ้งนะคะะตัวอย่างเช่นนะคะ มนุษย์ได้สร้างโลภะ อันนี้บางคนอ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจความหมายว่ามันคืออะไรนะคะ เขาก็วงเล็บไว้ว่ามันหมายถึงความโลภนั่นเอง โทสะก็คือหมายถึงความโกรธ และโมหะก็คือความหลงผิด ให้เกิดขึ้นในใจของตนเอง อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ หรือใช้กันข้อความที่บอกที่มาของคำหรือข้อความนะคะอ่ะเราจะพบเครื่องหมายนี้ ในพจนานุกรมนะคะ อย่างเช่นคำนี้นะคะ มันก็จะหมายถึง กรนั่นเองนะคะกรนั่นเอง ต่อไปเครื่องหมายต่อมานะคะ เรียกว่าจุลภาค อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาของเครื่องหมายนี้นะคะ จะใช้ขั้นจำนวนเลขนับจากหน่วยไปทีละหลัก ทีละสามหลักนะคะอ่ะอันนี้ก็คือตัวอย่าง ส่วนใหญ่เครื่องหมายนี้จะเจอในวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ เพราะว่านักเรียนจะใช้บ่อยนะคะ หรือใช้แยกวลีหรืออนุประโยคเพื่อกันความเข้าใจสับสน นะคะ ก็คือแยก แยกอนุประโยคออกนะคะ ให้เห็นชัดเจน ต่อมาเครื่องหมาย ต่อมานะคะเรียกว่ามหัพภาคนะคะอันนี้ก็คือหน้าตาของเครื่องหมายมหัพภาคนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าจุดนั่นเองเครื่องหมายจุดใช้เพื่อแสดงว่าจบประโยคหรือจบความนะคะตรงนี้ก็คือเห็นไหมคะนักเรียนสังเกตว่าเนี่ย ก็คือจบประโยคจบความก็จะมีเครื่องหมายจุดหรือจะใช้เขียนไว้หลังตัวอักษรเพื่อแสดงว่าเป็นอักษรย่อก็ได้นะคะนี่เราก็เจอบ่อย ในกรณีที่เราไม่อยากเขียนคำเต็มนะคะเราเขียนอักษรย่อปุ๊บเราต้องมีเครื่องหมายมหัพภาคนะคะ ต่อไปเครื่องหมายต่อมาเรียกว่ายัตติพังนะคะ อ่าอันนี้ก็คือหน้าตาของยัตติพังนั่นเองนะคะ ใช้เขียนไว้ที่สุดบรรทัดเพื่อต่อพยางค์เนื่องจากมาอยู่ตรงสุดบรรทัดและไม่มีที่พอจะเขียนคำเต็มได้ ในกรณีที่นักเรียนเขียนแล้วมันสุดเส้นบรรทัดแล้วมันไม่พอนะคะแล้วนักเรียนจะขึ้นต้นใหม่นะคะนักเรียนต้องใช้เครื่องหมาย ยัตติพังไว้ด้านหลังนะคะ หรือใช้เขียนไว้ท้ายวรรคหน้าในบทร้อยกองเพื่อต่อท้ายพยางค์ที่จำเป็นต้องเขียนข้ามบรรทัดกัน เพื่อให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ นะคะอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเจอในบทร้อยกองนะคะ ต่อไปเครื่องหมายต่อมาเรียกว่าอัญประกาศ นะคะเครื่องหมายนี้ใช้เพื่อแสดงว่าคำหรือข้อความนั้น เป็นคำพูดหรือความนึกคิด นะคะส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะของข้อความที่เป็นคำพูดนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่าง นะคะ หรือใช้เพื่อแสดงว่าคำหรือข้อความนั้นคัดมาจากที่อื่น นะคะ อ่าสมมุติว่าเราข้อความหรือ คำมาจากที่อื่นเราก็มีเครื่องหมายอัญประกาศคั่นไว้นะคะ ต่อไปเครื่องหมายต่อมามีชื่อว่าเครื่องหมายไม้ยมก หรือยมกอย่างเดียวก็ได้นะคะส่วนใหญ่เราก็เรียกว่าไม้ยมกเนาะอ่านี่ก็คือหน้าตานะคะ ส่วนใหญ่เครื่องหมายไม้ยมกเนี่ยจะเขียนหลังคำวลีหรือประโยคเพื่อให้อ่านซ้ำคำ นะคะอีกครั้งหนึ่ง อ่านักเรียนจะเจอบ่อยเลยเครื่องหมายนี้พอเราเจอเครื่องหมายนี้เราจะอ่านซ้ำคำทันทีนะคะตัวอย่างเช่น เด็กเล็กๆนะคะซ้ำคำว่าเล็กๆนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ต่อไปเครื่องหมายต่อมานะคะเรียกว่าไปยานใหญ่นะคะไปยานใหญ่หรือเปยยานใหญ่ก็ได้นะคะ อาจจะเจอในกรณีที่ ใช้สำหรับละข้อความข้างท้ายที่อยู่ในประเภทเดียวกัน ซึ่งยังมีอีกมากแต่ไม่ได้นำมาแสดงไว้นะคะเวลาเราเจอเครื่องหมายเหล่านี้ก็ให้เรารู้ไว้ว่ายังมีอีกมากมายเลยนะคะ หรือ อ่าโบราณใช้ละคำหรือข้อความที่อยู่ตรงกลางก็ได้โดยบอกตอนต้นและตอนจบไว้นะคะ อ่ะอย่างนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ อ่ะถ้าเจอในกรณีอย่างนี้เราจะอ่านเครื่องหมายไปยันใหญ่ที่อยู่ตรงข้อความว่าละถึงนั่นเอง นะคะแต่ถ้าในกรณีที่หนึ่งเราจะอ่านว่าและอื่นๆนะคะและอื่นๆหรือละก็ได้นะคะต่อไปเครื่องหมายต่อมาเรียกว่าไข่ปลาหรือจุดไข่ปลานั่นเองนะคะอันนี้จะใช้สำหรับละข้อความที่ไม่จำเป็นหรือไม่ต้องการกล่าวเพื่อจะชี้ว่าข้อความที่นำมากล่าวนั้นตัดตอนมาเพียงบางส่วนใช้ได้ทั้งตอนขึ้นข้างต้นตอนกลางและตอนท้ายข้อความนะคะโดยใช้ละด้วยจุดอย่างน้อยสามจุดนั่นเอง ค่ะนี่ก็คือตัวอย่าง อ่ะต่อมานะคะเครื่องหมายต่อมาเรียกว่าเครื่องหมายทับนะคะเราเจอบ่อยเลยเครื่องหมายนี้นะคะใช้เขียนหลังตัวเลขจำนวนตัวเลขเพื่อแบ่งจำนวนย่อยออกจากจำนวนใหญ่ ส่วนมากเป็นบ้านเลขที่ และหนังสือราชการ หรือสำหรับการอ่านบ้านเลขที่ก็มีหลักการอ่านนะคะอันนี้ก็คือ ถ้าเราเจอเครื่องหมายนี้ให้อ่านว่าเครื่องหมายทับนะคะอ่านว่าทับนั่นเองนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนนะคะนักเรียนได้เรียนรู้ไปหลายเครื่องหมายเลยนะคะมากมายเลยนักเรียนก็เอาไปเครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยไปใช้ให้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะคะอ่ะ อ่ะทีนี้นะคะวันนี้นะคะเมื่อเราเรียนจบเครื่องหมายวรรคตอนแล้วเนี่ยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดภาษาไทยในหน้าสิบเอ็ดและสิบสองส่งคุณครูนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้นะคะก็ในเรื่องบทเรียนออนไลน์ของครูกบก็คงจะต้อง ขอจบนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมว่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะส่งคุณครูตามที่คุณครูแจ้งไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะมีความรู้เพิ่มเติมนักเรียนอาจจะไป search หาจาก Google หรือจะไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากสื่อต่างๆก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็คงจะต้องขอจบเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆวันนี้คุณครูสวัสดีนะคะ